สวัสดีค่ะ น้องแอนชัยภูมินะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของน้องแอนด้วยค่ะ วันนี้น้องแอนจะพาไปดูผู้หญิงนะคะ เข้าร้านเสริมสวยว่าการสระผมของผู้หญิงจะนานขนาดไหนนะคะ เพราะว่าน้องแอนเป็นคนที่ชอบขี้เกียจสระผมมาก ถ้าจะให้พูดนะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ กว่าจะสระครั้งนึงแล้วดูตอนนี้ผมมันยุ่งมากเลย ก็เลยไปดูกันว่าช่างเขาจะบ่นไหม แต่ก่อนจะไปเราก็ต้อง ตอนนี้กันอยู่บนรถแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่เข็มขัดกันก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วป้าของแอนนี่แบบไกลจากร้านเสริมสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองอะค่ะ เซเว่นก็ไม่มีเลยนะคะ แบบสุดยอดมากค่ะ ที่นี่ภักดีชุมพลค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังขับรถไปกันนะคะ <laughs> เพราะว่าไกลมากอยู่นะคะ ร้านเสริมสวย เพราะบ้านน้องแอนไม่ได้อยู่ในตัวเมืองห่างจากตัวเมืองมากแล้ว ตัวอำเภอก็ไม่มีเซเว่นเลยนะคะ ถ้าจะไปเซเว่นนี่ก็ต้องประมาณขับรถประมาณห้าสิบกิโลอะค่ะ อันนี้ก็เลยร้านเสริมสวยก็เลยหายากที่แบบสิบปีไม่ได้เข้านี่คือร้านมันอยู่ไกลนะคะ อันนี้ก็เลยลองไปดูค่ะ แล้วแล้วคลิปต่อไปนะคะ น้องแอนจะทำเป็นตามหาน้องเป็ดค่ะ วันนั้นไปซ้อมรถวิบากที่สนามนะคะ ไม่รู้ว่าใครทำน้องเป็ดหล่นไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปตามหาเจ้าของน้องเป็ดน้อยกันค่ะ เอาอยากรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเข้าร้านเสริมสวยนี่นะขนาดไหนนะคะ ต้องติดตามชมให้จบคลิปให้ได้นะคะ ถ้าใครจะมีแฟนก็ดูไว้นะคะว่าผู้หญิง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแอนจะปลดเบลต์ก่อนนะคะ หรือสายเข็มขัดนั่นเอง อ้าวเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ไม่มีอะไรละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในกระเป๋าน้องแอนมีอะไร เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ แล้วคลิปนี้ไปร้านเสริมสวยกันค่ะแม่ค้ากำลังทำอยู่เลยนะคะ <laughs> หลบแล้ว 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 น้องนิกนะคะ น้องนิกเป็นช่างเสริมสวยประจำร้าน ไม่ไม่ได้ถ่ายอะไรไลฟ์แต่เป็น TikTok จะเอาไปทำคลิป เพราะเพราะจะเป็นยูทูบเบอร์ อันนี้ให้ดูสภาพผมก่อนที่จะสระนะคะ คือคุณแม่ค้าค่ะ น้องนิกเขาติดคิวทำอะไรอยู่นะคะ อ๋อทำสีค่ะทำสีเอาเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวช่วยโปรโมทไปด้วย
ประมาณห้าร้อยค่ะ
อ๋อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะคะ <laughs> อันนี้สภาพผมยังไม่ได้สระนะคะ น้องก็เลยถามว่าไม่คิดจะสระบ้างเหรอก็ <laughs> คิดมาสระร้านน้องนี่แหละค่ะ นานมากเลย ถ้ามันมีกลิ่นนะคะ มันคงหอมมากอะ <laughs> อยู่ข้างใน อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีนะคะ ที่ยืดที่ย้อมที่ดัดอะไรต่างๆนะคะ พี่สาวชวนมานะคะร้านนี้ต้องให้เครดิตพี่แตงด้วยค่ะ เพราะแบบ
จองมานะคะ
เพราะเป็นคนชอบไว้ผมยาวแต่ อันนี้รอน้องนิกนะคะทำสีผมประมาณห้าชั่วโมงนะคะยังไม่ได้สระเลย <laughs> เริ่มจะเซ็งแล้วนะคะใช่ไหมน้องนิก ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาแล้วพี่แอนก็บอกว่ารอห้าชั่วโมง อ๋อเป็น
ใช่ค่ะพี่แอนก็รอห้า
เป็นคนที่ชอบไว้ผมยาวนะคะ แต่ไม่ชอบสระผมค่ะ มันก็เลยยังไงไม่รู้ นี่ก็ครั้งก่อนนะคะมา มายืดหน้าม้ากับน้องนี้ก็ค่ะ คือแรกเป็นคนที่ชอบปล่อยผมยาวแล้วแบบขอแค่ข้างหน้ามันตรงไอ้ด้านข้างๆเนี่ยช่างมันมันจะแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบชอบพี่ปามี่เป็นไอดอลแต่ เป็นไอดอลแต่ว่าหน้าตาไม่ให้นะคะ ก็เลยเอาแค่ผมไปก่อนนะคะ แต่ว่าผมน้องแอนเสียมากแล้วก็ยาวช้ามาก แล้วถาม อันนี้ก็คือเป็นการสระผมและวิธีการสระผมนะคะสระประมาณสามรอบแล้วก็หมักทรีทเมนต์รอบนึง ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็คือมาสระแล้วก็หมักทรีทเมนต์แล้วก็ เป่าให้แห้งเฉยๆนะคะ ไม่ได้ไดร์เพราะกลัวผมเสียค่ะ เพราะผมมันเสียอยู่แล้ว <laughs> เลยกลัวผมมันเสีย แต่รอบหน้าจะมีไดร์แล้วก็ยืด เออรีดค่ะรีด เอาตรงนี้ไหม ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ คนนั้นก็มารอตัดหน้าม้าค่ะ คนข้างๆก็จะทำสีนะคะ อ๋อ
ไอ้แต่สั่งนะแต่ยังเห็น ไปตามที่ออกเลยอ่ะไม่เคยออก
หอมมาก